ความหมายของการจัดหาเงินทุนระยะยาว การจัดหาเงินทุนระยะยาว หมายถึง การจัดหาเงินทุนจากการกู้ยืมเงินที่มีระยะเวลาจะชำระคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยภายในระยะเวลาตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป โดยมีวัตถุประสงค์ในการกู้ยืมที่สำคัญ ดังนี้ 1. เพื่อจัดซื้อสินทรัพย์ถาวรที่มีอายุการใช้งานยาวนาน เช่น อาคาร สำนักงาน โรงงาน เนื่องจากสินทรัพย์เหล่านี้มีราคาทุนสูงและจะก่อให้เกิดรายได้ในอนาคต 2. เพื่อเป็นการขยายการลงทุนของกิจการ ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้เงินลงทุนเป็นจำนวนมาก ปัจจัยที่มีอิทธิพลในการจัดหาเงินทุนระยะยาว 1. ผลกระทบต่อความมั่นคงของฐานะการเงินของบริษัท 2. ผลกระทบต่อการขาดรายได้ที่ควรจะได้ 3. ผลกระทบต่อตลาดทุนในแง่ของความเสี่ยงภัย 4. ปัญหาความเสี่ยงภัยทางการเงินที่ไม่สามารถจะหาเงินมาชำระดอกเบี้ยและเงินต้นได้ 5. การคาดคะเนโครงการลงทุนว่าจะให้ผลตอบแทนอย่างไร 6. โครงสร้างตามกฎหมายธุรกิจ ธุรกิจบางอย่างอาจจะจำกัดแหล่งการหาเงินทุน 7. การซื้อง่ายขายคล่องของหลักทรัพย์ องค์ประกอบของเงินทุนระยะยาว 1. อัตราดอกเบี้ย 2. อายุของการกู้ยืม 3. เงื่อนไขของการชำระคืน 4. หลักประกัน 5. ลำดับชั้นของเจ้าหนี้ 6. สกุลเงินที่กู้ 7. ข้อจำกัดของผู้กู้ เพื่อป้องกันความเสี่ยงของผู้ให้กู้
แหล่งเงินทุนระยะยาว การจัดหาเงินทุนระยะยาว แบ่งออกเป็นสองแหล่ง ได้แก่ 1. แหล่งเงินทุนภายในกิจการ คือ เงินทุนระยะยาวที่ได้รับจากผลการดำเนินงานในรอบระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งจะมีจำนวนเงินทุนระยะยาวมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความสามารถในการดำเนินงาน แหล่งในทุนกิจการสามารถจัดหาได้จากสามแหล่ง คือ 1. กำไรสุทธิ เป็นแหล่งเงินทุนที่ธุรกิจได้จากผลการดำเนินงาน ซึ่งมีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายในรอบระยะเวลาหนึ่ง 2. กำไรสะสม เป็นแหล่งเงินทุนที่ธุรกิจดำเนินงานและมีกำไรสุทธิเกิดขึ้นในแต่ละงวดบัญชี ส่วนหนึ่งของกำไรสุทธินั้นต้องจัดสรรแบ่งคืนให้ผู้ถือหุ้นในรูปของเงินปันผล ที่เหลือนอกนั้นจะอยู่ในบัญชีกำไรสะสมของกิจการเพื่อกิจการได้ใช้ในการลงทุนหรือขยายงาน 3. ค่าเสื่อมราคา เป็นแหล่งเงินทุนระยะยาวของธุรกิจที่เกิดจากการลงทุนในสินทรัพย์ถาวร และตัดจำหน่ายเงินลงทุนในแต่ละงวด เพื่อให้สอดคล้องกับการใช้งานและรายได้ที่เกิดจากการใช้สินทรัพย์ถาวรนั้น ค่าเสื่อมราคาถือเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้เป็นเงินสด และนำไปหักออกภาษีเงินได้ ถือเป็นแหล่งเงินทุนที่ไม่มีต้นทุนของเงินทุน และต่อมา 2. แหล่งเงินทุนภายนอกกิจการ เป็นแหล่งเงินทุนที่ได้จากการก่อหนี้ระยะยาว หรือการออกหลักทรัพย์ระยะยาว จำหน่ายให้กับผู้ลงทุน หรือผู้ที่สนใจ โดยทั่วไปในตลาดทุน แหล่งเงินทุนภายนอกกิจการ สามารถจัดหาได้ 4 วิธี ดังนี้ 1. เงินกู้ระยะยาว เป็นเงินกู้ยืมจากสถาบันการเงิน เช่น ธนาคารพาณิชย์ สถาบันการเงินเฉพาะกิจ การกู้เงินระยะยาวมักจะออกมาในรูปของการกู้โดยมีโครงการลงทุนมาเสนอต่อธนาคารพาณิชย์ ซึ่งในโครงการลงทุนจะระบุรายละเอียดต่างๆ พร้อมกับจำนวนเงินที่ต้องการและระยะเวลาในการชำระหนี้ 2. ค่ะหุ้นสามัญ การออกหุ้นสามัญเป็นการจัดหาเงินทุนระยะยาวที่สำคัญแบบไม่มีกำหนดระยะเวลาการไถ่ถอน ผู้บริหารสามารถนำเงินทุนที่ได้นี้ไปใช้ในการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพและมีความคล่องตัว เพราะไม่ต้องรอระยะเวลาไถ่ถอน จากนั้นหุ้นสามัญยังถือเป็นหลักทรัพย์แสดงความเป็นเจ้าของธุรกิจอีกด้วย หุ้นสามัญมีลักษณะสำคัญ 4 ประการ ประการที่ 1 สิทธิการเรียกร้องในรายได้ของบริษัท เพราะผู้ถือหุ้นมีฐานะเป็นเจ้าของบริษัท ดังนั้นผู้ถือหุ้นสามารถมีสิทธิในการเรียกร้องในรายได้ของบริษัทต่อเจ้าหนี้ และผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิรายได้ดังกล่าวจ่ายให้แก่ผู้ถือหุ้นสามัญโดยตรงในรูปแบบของเงินปันผลหรือกำไรสะสม ประการที่ 2 สิทธิการเรียกร้องในทรัพย์สินมีการเลิกกิจการ เมื่อมีการเลิกกิจการสิทธิของผู้ถือหุ้นสามัญจะเกิดขึ้นต่อจากเจ้าหนี้และผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิได้รับการชำระแล้ว แต่ถ้าเกิดการล้มเหลวของบริษัท ผู้ถือหุ้นสามัญจะไม่มีสิทธิในการเรียกร้องในทรัพย์สินของบริษัทแต่อย่างใด
2.2.3 สิทธิในการออกเสียง ผู้ถือหุ้นสามัญมีสิทธิในการเลือกคณะกรรมการการบริหารบริษัท และยังมีสิทธิในการพิจารณาเปลี่ยนกฎระเบียบต่างๆของบริษัทอีกด้วย 2.2.4 จำกัดความรับผิดชอบ เมื่อเกิดการล้มละลายของบริษัท ผู้ถือหุ้นสามัญจะรับผิดชอบเพียงเท่ากับเงินที่ลงทุนในบริษัทเท่านั้น 2.3 หุ้นบุริมสิทธิ์ หุ้นบุริมสิทธิ์มีลักษณะกึ่งหนี้สินและกึ่งเจ้าของ ลักษณะที่คล้ายหนี้สินคือเงินปันผลของหุ้นบุริมสิทธิ์ ซึ่งจะเป็นอัตราที่ตายตัว และถือเป็นค่าใช้จ่ายที่คงที่ของบริษัท อย่างไรก็ตามในการจัดเงินทุน โดยการออกหุ้นบุริมสิทธิ์ ก็มีการกำหนดสิทธิของหุ้นบุริมสิทธิ์เป็นพิเศษอีกดังนี้ 2.3.1 สิทธิในการออกเสียง โดยปกติแล้วผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์จะไม่มีสิทธิในการออกเสียงเพื่อเลือกผู้บริหารของบริษัท ทั้งนี้เพราะผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์มีสิทธิในสินทรัพย์หรือรายได้ของธุรกิจก่อนผู้ถือหุ้นสามัญ เว้นแต่ในกรณีที่บริษัทได้กระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ถือเป็นการผิดสัญญา ซึ่งมีผลกระทบกระเทือนต่อสินทรัพย์หรือรายได้ของผู้ถือหุ้น 2.3.2 สิทธิในการแปลงสภาพ เมื่อธุรกิจมีกำไร ผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์จะได้รับผลตอบแทนในรูปของเงินปันผลในอัตราที่คงที่ตายตัว เพื่อเป็นการดึงดูดความสนใจในการลงทุนของผู้ถือหุ้น ประเภทที่จะสามารถได้รับผลตอบแทนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากธุรกิจที่ทำกำไรได้สูงขึ้นเรื่อยๆด้วย ก็จะมีการกำหนดสิทธิในการแปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญได้ ซึ่งเรียกหุ้นนี้ว่าหุ้นบุริมสิทธิ์ชนิดแปลงสภาพ 2.3.3 สิทธิในการเรียกหุ้นคืน ลักษณะเหมือนหุ้นกู้ คือธุรกิจอาจมีสิทธิเรียกคืนหุ้นได้โดยมีการกำหนดราคาเรียกหุ้นคืนไว้ ซึ่งเป็นราคาที่สูงกว่าราคามูลค่า ส่วนที่สูงกว่านี้คือเงินชดเชย 2.3.4 สิทธิอื่นๆ สิทธิของหุ้นบุริมสิทธิ์อื่นๆ เช่น อนุญาตในการออกเสียงในกรณีที่บริษัทไม่ยอมจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์ ประเภทของหุ้นบุริมสิทธิ์ 1. หุ้นบุริมสิทธิ์ชนิดสะสม คือหุ้นบุริมสิทธิ์ชนิดที่ผู้ถือหุ้นมีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลในปีที่ไม่ได้ประกาศจ่ายเงินปันผล 2. หุ้นบุริมสิทธิ์ชนิดร่วมรับ คือหุ้นบุริมสิทธิ์ที่ผู้ถือหุ้นมีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลร่วมกับผู้ถือหุ้นสามัญอีก หลังจากที่ได้รับเงินปันผลในอัตราที่กำหนดแล้ว 3. หุ้นบุริมสิทธิ์ชนิดไม่ร่วมรับ คือหุ้นบุริมสิทธิ์ที่ได้รับเงินปันผลตามอัตราที่กำหนดเท่านั้น 2.4 หุ้นกู้ ตามความหมายโดยทั่วไปเป็นตราสารทางการเงิน เพื่อการกู้ยืมเงินระยะยาว โดยระดมเงินทุนจากผู้ลงทุน เงินที่ชำระค่าหุ้นถือเป็นเงินที่กิจการกู้ยืม ผู้ให้กู้จะได้รับผลตอบแทนในรูปของอัตราดอกเบี้ยตามระยะเวลาและอัตราที่กำหนด หุ้นกู้จะมีลักษณะและเงื่อนไขที่สำคัญบางประการดังนี้ 2.4.1 สิทธิการเรียกร้องในทรัพย์สินและรายได้ หุ้นกู้มีสิทธิเรียกร้องในรายได้ก่อนหุ้นบุริมสิทธิและหุ้นสามัญ 2.4.2 ราคาที่ตราไว้ คือ มูลค่าตามหน้าตั๋ว ซึ่งจะชำระคืนให้ผู้ถือหุ้นเมื่อหุ้นกู้นั้นครบกำหนดตามระยะเวลาในการไถ่ถอน โดยทั่วไปหุ้นกู้ในประเทศไทยจะต้องมีราคาที่ตราไว้ไม่ต่ำกว่าหุ้นละ 100 บาท 2.4.3 อัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยที่ระบุไว้บนใบหุ้นกู้นี้แสดงเป็นร้อยละของราคาที่ตราไว้ของหุ้นกู้ ซึ่งจะจ่ายในแต่ละปีในรูปอัตราดอกเบี้ย
ต่อมานะคะ 2.4.4 กำหนดระยะเวลาไถ่ถอน 2.4.5 คู่สัญญาคือ สัญญาระหว่างบริษัทที่ออกหุ้นกู้ และผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ คู่สัญญานี้จะระบุเงื่อนไขของหนี้สิน หรือรายละเอียดของหุ้นกู้ สิทธิของผู้ถือหุ้น สิทธิของบริษัทออกหุ้นกู้ และความรับผิดชอบของผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ 2.4.6 อัตราผลตอบแทนปัจจุบัน หมายถึงอัตราส่วนดอกเบี้ย จ่ายแต่ละปีต่อราคาตลาดหุ้นค่ะ ต่อมานะคะ โดยทั่วไปหุ้นกู้แบ่งออกได้เป็นประเภทต่างๆดังนี้ค่ะ 1. พันธบัตร พันธบัตรเป็นสัญญาที่ออกโดยผู้ขอกู้ยืม โดยจะมีสัญญาข้อผูกมัดที่ว่า ผู้ออกพันธบัตรหรือผู้ขอกู้ยืม จะต้องจ่ายผลตอบแทนคือดอกเบี้ยค่ะ ให้กับผู้ถือพันธบัตรตามอัตราและระยะเวลาที่กำหนดไว้ในพันธบัตร พันธบัตรที่สำคัญแบ่งเป็น2ลักษณะคือ พันธบัตรรัฐบาลและพันธบัตรธุรกิจ 2. หุ้นกู้ หุ้นกู้มีลักษณะเช่นเดียวกับพันธบัตร แตกต่างเฉพาะหลักประกัน เพราะหุ้นกู้ไม่มีสินทรัพย์เป็นหลักประกันค่ะ 3. หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ คือ หุ้นกู้ที่มีสิทธิในการได้รับชำระหนี้คืน เป็นอันดับรองจากหุ้นกู้ค่ะ และ 4. พันธบัตรจำนอง คือ หลักทรัพย์ที่มีสินทรัพย์เฉพาะอย่าง ตามที่ได้ระบุไว้ในสัญญาการกู้ยืมเป็นหลักประกัน ซึ่งสินทรัพย์ที่ใช้เป็นหลักประกัน จะประกอบด้วยสินทรัพย์ถาวรเป็นสำคัญค่ะ 5. พันธบัตรหลักทรัพย์จำนำ คือ พันธบัตรประเภทที่มีหุ้น หรือพันธบัตรเป็นหลักค้ำประกัน ซึ่งหลักทรัพย์ที่มาค้ำประกัน มักเป็นหลักทรัพย์ของบริษัทอื่นค่ะ ที่บริษัทผู้ออกพันธบัตรเป็นผู้ลงทุนไว้ 6. พันธบัตรรายได้ คือ พันธบัตรประเภทที่บริษัทจะจ่ายดอกเบี้ยเฉพาะเมื่อบริษัทมีกำไรเท่านั้นค่ะ 7. พันธบัตรแปลงสภาพได้ คือ พันธบัตรที่มีสิทธิแปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญได้ตามอัตราที่กำหนดค่ะ 8. พันธบัตรชนิดเรียกคืน คือ พันธบัตรประเภทที่ให้สิทธิแก่บริษัทผู้ออกพันธบัตรสามารถเรียกคืนก่อนวันครบกำหนดไถ่ถอนได้ค่ะ ต่อมานะคะ วิธีการจำหน่ายหุ้นให้กับประชาชนค่ะ 1. การจำหน่ายโดยธุรกิจผู้ออกหลักทรัพย์ วิธีนี้บริษัทผู้ออกหลักทรัพย์เป็นผู้จำหน่ายเองค่ะ 2. การจำหน่ายโดยผ่านตัวแทนขายหลักทรัพย์ วิธีนี้บริษัทผู้ออกหลักทรัพย์จะจำหน่ายหลักทรัพย์ผ่านตัวแทนหรือนายหน้าค่ะ ซึ่งสามารถทำได้ 2 วิธีค่ะ คือ 1. วิธีประมูลค่ะ วิธีนี้ธุรกิจผู้ออกหลักทรัพย์จะประกาศให้ผู้ต้องการรับหลักทรัพย์ไปจำหน่ายมาประกวดราคาค่ะ โดยธุรกิจผู้ออกหลักทรัพย์จะคัดเลือกผู้ที่เสนอราคาที่สูงที่สุดค่ะ ไปเป็นตัวแทนจำหน่ายหลักทรัพย์ค่ะ 2. วิธีเจรจาต่อรองค่ะ วิธีนี้ธุรกิจผู้ออกหลักทรัพย์จะคัดเลือกธนาคารพาณิชย์ค่ะ มาเป็นตัวแทนจำหน่ายหลักทรัพย์เองค่ะ